อืม วันนี้วันที่หนึ่งละ ไหนเปิดดู Google หน่อยสิ Roblox เฮ้ย Roblox เล่นได้แล้ว ไหนดูแกนพีชสิ อืมเล่นได้หรือยังนะรออัปเดต เฮ้ย เวอร์ เฮ้ยเกินไปเปล่า เกินไปเปล่า ไหนไม่เชื่อหรอก เล่นได้จริงเปล่า ยังไม่เชื่อเองหรอก เฮ้ย เล่นได้จริงด้วย แล้วมีอะไรใหม่อ่ะ มีอะไรใหม่อ่ะ มีอะไรใหม่อ่ะ มีอะไรใหม่ มีอะไรใหม่ ไม่มีหรอ เดี๋ยวมันจะเป็นเฉพาะแมปวะ อาจจะเป็นเฉพาะแมป แต่ก็ไม่เป็นไร เอาเป็นว่า เล่นได้แล้วครับ Roblox ทุกคนเข้าเกมได้เลย